สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง and twin อย่างเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่าคะพวกเราสามคนนะคะก็สบายดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไป แอล เอ King กันนะคะ พี่ฟินพี่คายนะคะเขามีแข่งฮอกกี้ค่ะที่ แอล เอ King นะคะ เป็นแบบว่าลานสเก็ตระดับมาตรฐานนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้ค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแม่น้องก็ยังไม่เคยไปเลยค่ะ แล้วพี่ฟินพี่คายก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะจะมีสี่ทีมอย่างเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาจะเรียกว่าเกมนะคะ มีเกมการแข่งขันค่ะ ไม่ใช่มีทัวร์นาเมนต์นะคะ และเอาไว้แม่น้องนะคะ จะพูดให้เพื่อนๆฟังค่ะ ระหว่างเกมกับทัวร์นาเมนต์นะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงค่ะ แต่ที่รู้ๆนะคะวันนี้ก็คือมีทีม แอล เอ King แล้วก็ Dot Dog หรือ Dot นั่นแหละก็คือเขาจะเป็นทีมที่แบบว่ามีชื่อเสียงที่อเมริกานะคะ คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นฮอกกี้นะคะ เขาจะต้องรู้จัก แอล เอ King และก็ Dot เลยค่ะ แต่พวกเรานี่เป็นทีม No Name จากมานอก ไม่รู้จะสู้เขาไหวหรือเปล่านะคะ แต่เห็นพี่ฟินพี่คายเขาบอกว่าเขาจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ พวกเราก็เลยตื่นเต้นนะคะ ต้องคอยติดตามชมและก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ แอล เอ King ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พวกเรามาที่นี่ เนิน บรรยากาศข้างในที่นี่นะคะ ก็ โอ อาร์ ใหญ่โตกว่าที่ไอซ์ริงแถวบ้านเรามากๆเลยค่ะ แล้วร้านอาหารนะคะ ก็อยู่ชั้นสองค่ะปะเราไปดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างข้างในเนี้ยค่ะ ทั้งหมดทุกคนนะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะคะ เสียงดังไว้ก่อนค่ะ
Stop for a second. Take a look this way. Everybody, take a look this way. Make sure your head.
ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาของการอุ่นเครื่องค่ะ เกมจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เร็วๆนี้เลยค่ะ
Thank you, thank you. I love it.
เกมแรกนะคะ Mariners versus Fire ค่ะ ทีมนี้กับทีมพี่ฟินพี่คายนะคะ ก็เป็นทีมแบบว่า no name เหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ คือสองทีมนี้นะคะไม่มีทีมมาตรฐานระดับประเทศค่ะ และแม่น้องนะคะก็ขอกล่าวถึงค่ะว่าเกมแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เกมการแข่งขันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเราแข่งแค่วันเดียวแล้วจบเลยนะคะ ในช่วงของเด็กแปดขวบนี่นะคะ เขาจะแข่งกันแค่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากแข่งนะคะ เขาก็จะหยุดแค่นาทีหรือสองนาทีค่ะ เพื่อเปลี่ยนทีมคู่แข่งขันนะคะ จะไม่มีการพักเบรกเลยนะคะ สามเกมที่แข่งค่ะ ปุ้มปุ้มปุ้มเสร็จแล้วนะคะ ใครได้ที่หนึ่งอะไรก็กลับบ้านเลยค่ะ ไม่มีเหรียญรางวัลนะคะ The first game ก็จบไปแล้วนะคะ เราได้ห้า อีกทีมได้สี่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เขาจะจับมือกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปแข่งต่อเลยค่ะ แบบว่าไม่ต้องหยุดเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ เขาก็จับมือกันนะคะ เกมที่สองก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ Fire versus Ducks ค่ะ Ducks นี่มาจากแอนนาแฮมนะคะ ที่นั่นก็จะมีดิสนีย์แลนด์ค่ะ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ แล้วทีมนี้นะคะก็มีทีมผู้ใหญ่ที่เป็น เอ็น เอช แอล นะคะ ทุกคนในประเทศอเมริกานะคะ จะรู้จักทีมนี้ค่ะ แล้วก็ขอกล่าวถึงต่อเลยนะคะ ว่าทัวร์นาเมนต์เป็นยังไงค่ะ ทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ว่าเขาต้องแข่งกันประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก็จะมี สี่ หรือ ห้า ทีมก็แล้วแต่ผู้สมัครเข้าเล่นนะคะ แล้ววิธีการแข่งขันนะคะ ก็จะแบบว่า สิบห้า นาที แล้วก็พักเบรกประมาณ สาม นาทีนะคะ แล้วก็แข่งต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ ทีมไหนแพ้บ่อยนะคะ ก็ตกรอบไปค่ะ แล้วอันนี้นะคะจะต้องมีถ้วยรางวัลหรือว่าเหรียญรางวัล ครั้งที่แล้วที่แม่น้องทำคลิปไว้อะค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะคะ ว่าที่พี่ฟินพี่คายได้ที่สองแล้วที่พี่คายร้องไห้อะค่ะ อันนั้นเป็นทัวร์นาเมนต์นะคะ
เกมที่สองนะคะ Fire with Ducks นะคะ ก็คือ สามต่อสาม ค่ะเสมอกันนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วค่ะ ทีมพี่ฟินพี่คายนะคะกับ แอล เอ King ค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ จะเริ่มแล้วนะคะ อู้เริ่มแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทีมพี่ฟินพี่คายก็เปลี่ยนเสื้อเป็นสีขาวเหลืองแล้วนะคะ เพราะเสื้อตัวนั้นค่ะมันเปียกแฉะไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบอกตามตรงเลยว่าแม่น้องนะคะ กลัวทีมนี้กับทีมดักส์ค่ะมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะคะ แต่เราไม่บอกลูกค่ะ พอกลัวเขาใจเสียค่ะ ถึงแม้รุ่นใหญ่นะคะ เขาจะเก่งระดับประเทศนะคะ ก็ไม่ใช่หมายความว่ารุ่นเล็กเขาจะเก่งตามใช่ไหมคะ ปลอบใจตัวเอง แม่น้องก็เป่าหูลูกมานะคะ เด็กตลาดเขตอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไม่ยอมแพ้ค่ะบ่ยั่นอยู่แล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ เกมการแข่งขันค่ะก็ได้จบลงแล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปในแนวนี้นะคะ ก็เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าอยากให้แม่น้องทำคลิปเกี่ยวกับว่าเวลาลูกๆไปแข่งฮอกกี้อีกอะค่ะ เพราะว่าจริงๆได้อีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ เขาต้องไปแข่งที่แอมนาแฮมค่ะ แม่น้องจะได้จัดให้เพื่อนๆค่ะจริงๆแล้วนะคะ
แต่จริงๆ
ข้อสำคัญที่สุดเลยค่ะ ที่ให้ลูกเล่นกีฬานะคะ ก็เพื่อให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็รู้จักแพ้รู้จักชนะค่ะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่นะคะ
Oh, how about you, Kai? You're my superhero today, Kai. I see it. เกมสุดท้าย with แอล เอ King นะคะ เสมอกัน สี่ต่อ สี่ ค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลย ถือว่าโชคดี ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปที่จอดรถแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะไปหาของทานกันนะคะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปกินที่ไหน ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็แบบว่าสนุกสนานกันทั้งวันเลยค่ะ โอ้โหตื่นเต้น เกมตื่นเต้นมากเลยโดยเฉพาะเกมสุดท้าย
Oh, do you guys want to do French fries or what?
เราก็เลยมาเลือกทานอาหารเม็กซิกันนะคะที่เอลโตริโตค่ะ ที่ชายฝั่งของมารีนาเดลเรนะคะ เป็นท่าเรือเล็กๆค่ะ
Such a good shot. Oh my god, did you see that shot? Oh, oh, oh.
อาหารก็มาแล้วค่ะของแม่น้องนะคะ เรียกว่า Anchiales ค่ะ ที่เป็นแท่งๆมีชีสขาวๆข้างบนนะคะ ข้างในก็จะเป็นชีสแล้วก็หัวหอมค่ะ อันนี้ก็เป็น appetizer นะคะ กุ้งพันเบคอนค่ะ แต่ระหว่างเบคอนกับกุ้งนะคะ ก็จะมีพริกหยวกกั้นกลางค่ะ แล้วก็รสชาติก็เปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดหน่อยนะคะ ส่วนเมนูของพี่ลี่ก็เรียกว่า Pesta Planter นะคะ ก็จะมีไก่เผ็ดทาเทีย แล้วก็ปอเปี๊ยะสไตล์เม็กซิกันนะคะ รวมกัน สี่ห้า อย่างในจานเดียว
อันนี้จะเป็นแบบกุ้งพันเบคอนนะคะ
Which one's to be team? Gummy bear.
Gummy bear.
Hmm.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ เราก็กำลังจะเดินไปดูนะคะ ว่าแถวนี้มีอะไรให้ดูชมบ้างค่ะ ก็เป็นวิวทะเลที่สวยงามนะคะ ที่นี่เรียกว่ามารีนาเดลเรค่ะ แถวนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ทุกร้านเลยเรียงกันไปทางนู้นนะคะ อันนี้แม่น้องก็กำลังเดินผ่านไปหาพี่ฟินกับพี่คายค่ะ ข้างในนี้นะคะ เวลาที่คุณแบบทานอาหารนะคะ คุณก็สามารถเห็นวิวทะเลได้สวยงามเลยค่ะ ก็มีแม่น้องเนี่ย <laughs> เดินพูดเดินคุยอยู่คนเดียว
We should do this one instead.
Yeah.
We should do this one instead. This is only for nineteen dollars.
Nineteen dollars.
Yeah, but that's one.
Well, what do
Dude, we're doing double. Six
This one is
thirty-eight.
two hundred forty bucks, dude.
Hey guys, watch this. No, it's five.
Don't touch it.
You guys, look. It's
Five dollar.
five. Five dollars and thirty-eight cents.
ท่าเรือแถวนี้นะคะก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะให้คุณมาเที่ยวชมนะคะ มีเรือคายักมีเจ็ตสกีนะคะ หรือคุณจะล่องเรือใหญ่ๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นั่งเรือไปอีก สองจุดห้า ชั่วโมงนะคะ ก็จะไปถึงแคทเธอรีนาไอซ์แลนด์นะคะ ผู้คนก็นิยมไปกันมากเลยค่ะแถวนั้นนะคะ
I wanna give it up, just can't let it go like that. And oh, how I love the sound.
Ice cream.
Yeah.
Do we have ice cream now? We just had it there.
Hey, didn't you just have one, dude?
No, we didn't finish it.
You're a little bit crazy.
ที่แมวน้ำนะคะมาแหวกว่ายบริเวณนี้เยอะๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดของเรือประมงนะคะ มีปลาเยอะค่ะ แมวน้ำเลยมาหาปลากินนะคะ
The greater your storm, the greater your rainbow.
ยิ่งพายุหนักหนาเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นสายรุ้งก็จะยิ่งสวยงามมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ
See you next time. Have a wonderful day.